เวลาที่เราเจออุปสรรคพี่น้องอย่าถามว่าเมื่อไหร่เราจะไม่ต้องเจอบททดสอบอีกแล้ว เราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะได้มาซึ่งผลบุญต้องผ่านการอดทนและเมื่อเราได้อดทนเราก็จะได้รับผลบุญและการที่เราตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ผลบุญจะกลายเป็นเสบียงทุกๆนิยามถูกต้องทุกๆนิยามคือสิ่งเดียวกันแต่เพียงแค่ได้พูดถึงกระบวนการหรือพูดถึงบทสรุปถ้าพูดถึงบทสรุปนั่นคือการสะสมเสบียงแต่ถ้าพูดถึงกระบวนการโลกนี้คือโลกแห่งการทดสอบและการทดสอบนี้อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดหน้าที่ให้กับเราว่ามีชีวิตแล้วต้องทำหน้าที่อะไรเมื่อเราทำหน้าที่ไปเราก็ได้รับผลบุญแต่หน้าที่เหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีกระบวนการที่อัลลอฮ์ได้ส่งการทดสอบมาให้อยู่ตลอดเวลาและการทดสอบเหล่านั้นเราต้องอดทนดังนั้นเวลาที่เราเจออุปสรรคพี่น้องอย่าถามว่าเมื่อไหร่เราจะไม่ต้องเจอบททดสอบอีกแล้วโลกนี้คือโลกแห่งการทดสอบและเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สร้างสะสมซึ่งผลบุญความดี